แต่ว่าเดี๋ยวต้องขออนุญาตพี่ตม.ก่อน ไม่ผ่าน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับอีฟอีกแล้วนะคะ อีฟฟี่ยีนนะคะ วันนี้อีฟจะพาไป ข้ามขัวนะคะ ที่จังหวัดมุกดาหาร ข้ามไปยังประเทศลาว คือขัวอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวมาชมกันว่าเราจะข้ามได้ไหมวันนี้ วันนี้อีฟมีพาสปอร์ต เดี๋ยวหาพาสปอร์ตก่อนนะ วันนี้เราจะข้ามได้หรือเปล่านะคะ วันนี้เราจะใช้พาสปอร์ตในการข้ามนะคะ ไม่รู้ว่าต้องใช้เอกสารอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ โอเค เดี๋ยวไปกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ มุกดาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลัง จะเลี้ยวซ้ายไปสะพานมิตรภาพ ไทยลาวแห่งที่2ค่ะอีก4กิโลก็ถึง นะคะ ใกล้ๆเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ถนน212ถนนอะไรถนนชยางกูลไหมเส้นนี้ ถนน212นะคะ มุ่งหน้าไปนครพนมหนองคายนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่มุกดาหาร เดี๋ยวเราจะข้ามไปสะหวันนะเขตนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเราจะข้ามกันได้ไหมวันนี้ โอ้โห เราเลี้ยวขวาเข้ามาแล้วนะคะนี่ก็คือเราจะไปสะหวันนะเขต เนี่ยเดี๋ยวเรารถยนต์ส่วนบุคคล หมายถึงเราต้องจอดตรงไหน เดี๋ยวเราต้องจอดก่อนนะคะเราหาที่จอดรถก่อนนะคะ ตอนนี้รถบรรทุกก็เตรียม ข้ามไปสปป.ลาวไปประเทศลาวนะคะ ส่วนมากจะเป็นขนส่งที่ข้ามไปข้ามลาวไปเวียดนามนะคะเส้นนี้ก็คือจะตรงจาก แม่สอดเลยพม่ามันจะเป็น เส้นทางเศรษฐกิจนะคะ จากแม่สอดพม่าตรงมาลาวแล้วก็ไปเวียดนามนะคะ เราไปหาที่จอดรถกันก่อนเราจะจอดตรงไหน นี่ไงโอ้
แม่อีมาที่นี่ทำไม
ด่านพรมแดนมุกดาหาร นี่ค่ะด่านพรมแดนมุกดาหารนะคะ ที่จอดรถนะใช่ใช่ใช่นี่ไงที่จอดรถ ตอนนี้เราจะเข้าที่จอดรถนะคะตรงนี้เลย ข้ามขัวกันวันนี้เราจะข้ามขัวกันนะคะเดี๋ยวใช้พาสปอร์ตนะคะเดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าจะข้ามได้ไหมตอนนี้เราอยู่ที่ ด่านพรมแดนมุกดาหารนะคะข้ามไปก็จะเป็นสะหวันนะเขตนะคะสปป.ลาว โอเคเดี๋ยวเราไปติดต่อทำเอกสารกันก่อนนะคะว่าจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะในการข้ามสะพานวันนี้ไปที่สปป.ลาวนะคะสะหวันนะเขตด้านนู้นเลยโอ้โหไม่ไกลข้ามสะพานประมาณ กิโลกว่า ไม่ให้เราถ่ายนะคะเดี๋ยวอีฟจะออกมาอธิบายให้ฟังว่าเตรียมเอกสารอะไรบ้างเนาะถ้าเกิดว่าเอ้ยเรามาแบบตัวปลิวไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยจะต้องใช้อะไรบ้างเดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในนะคะ โอเคเนาะอันนี้ก็เป็นสำนักงานออกหนังสือผ่านแดนนะคะตรงนี้เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเนาะ เดี๋ยวเราจะไปจุดที่สแตมป์พาสปอร์ตนะคะว่าเขาจะให้เราลงทะเบียนอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันอันนี้ว่าครั้งแรกนะที่มาอยู่ก็แบบยังไม่รู้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวไปข้างในกันก่อนเนาะ ตรงไหน ตรงไหนงง จุดคัดกรอง เดี๋ยวนะนี่เขาบอกว่าจุดคัดกร ง เนี่ยจำหน่ายตั๋วรถโดยสารห้องน้ำคนเข้าเมืองศุลกากร ห้ามผูกเปนอน ถามจริงใครจะมาผูกนอนตรงนี้ นี่ไงเขามาจอดตรงนี้ได้นี่ไงซื้อตั๋วรถโดยสารว่าถ้าจะข้ามก็เมื่อกี้ได้อยู่ ถ้าใครแบบไม่มีพาสปอร์ต ที่ซื้อตั๋วรถโดยสารก็มีรอบเวลาเนี่ยดูรอบเวลา โอเคค่ะเดี๋ยวเราไป เช็คพาสปอร์ตกันนะคะข้างในเนาะว่าจะข้ามได้ไหมวันนี้ อ๋อวันนี้อีฟไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะอีฟเตรียมแค่พาสปอร์ตเล่มเดียวนะคะว่าเราต้องใช้เวลาในการดำเนินเอกสารนานไหมหรือว่ายังไงนะคะเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ห้ามถ่ายรูปนะคะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวอีฟจะออกมาอธิบายให้ฟังว่าเราต้องใช้อะไรบ้างในการเดินทางข้ามสะพานมิตรภาพไปยังสปป.ลาวนะคะเมืองนี้ก็เป็นเมืองสะหวันนะเขตเนาะอยู่มุกดาหารที่อยู่มุกดาหารข้ามไปก็คือเป็นสะหวันนะเขตนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าจะมีอะไรบ้างเนาะ เมื่อกี้จะขึ้นทางนี้ลืมดูเชือกกั้นขึ้นทางนี้ โอเค เตรียมนะคะอันนี้เลยนะคะเอกสารที่ต้องใช้ในการเดินทางไปสปป.ลาวหนังสือเดินทางพาสปอร์ตนะคะหรือบัตรผ่านแดนเนาะ border pass นะคะแล้วก็ใบรับรองการฉีดวัคซีนครบโดสหรือผลการตรวจ ATK ภายใน 48 ชั่วโมงเนาะ ไม่ทัน อิฟมาแบบตัวปลิวนะคะวันนี้คือแบบไม่ได้ลง Thailand Pass หรืออะไรมาเลยนะคะก็เลยตอนนี้มันเที่ยงแล้วนะคะเที่ยงแล้วก็คือลงไม่ทันแล้วนะคะกว่าจะอนุมัติเนาะอะไรเงี้ยก็คือต้องใช้เวลาเอาแบบนี้เราลงทะเบียนวันนี้แล้วก็อนุมัติแล้วพรุ่งนี้ค่อยเดินทางนะคะแต่ว่าวันนี้โหอดกินเฝอเลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวอิฟจะพาชมบรรยากาศตรง ด่านนะคะว่าเป็นยังไงเนาะนั่นแหละค่ะก็สำคัญเลยนะคะใครที่จะข้ามไปสปป.ลาวในตอนนี้ก็คือต้อง1ลงทะเบียน Thailand Pass ให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดข้ามไปฝั่งนู้นแล้วยังไม่ได้ลงอะไรเงี้ยเราอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะที่ทางฝั่งสปป.ลาวเขาต้องคิดค่าดำเนินการให้เรานะคะแต่ยังไงก็อย่าลืมลง Thailand Pass ให้เรียบร้อยนะคะสบายมากนะคะอยู่ฝั่งไทยก็คือข้ามไปได้เลยส่วนวัคซีนพาสปอร์ตอะไรเงี้ยไม่ได้ใช้นะคะคือโอเคเนาะวันนี้อดกินเฝอเดี๋ยวจะพาเดินชมบรรยากาศละกันนะคะโอเคเนาะที่รักจ๋าโอเคค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะ พาเดินชมนะ นี่แหละเราข้ามไม่ได้เราเดินชมก่อนไง <laughs> นี่เป็นไทยอยู่นะคะโอเคอันนี้ก็จะเป็นด่าน ต่างๆนะคะทางนู้นก็จะเป็นด่านศุลกากรมุกดาหารนะคะก็จะมีด่านตรวจคนเข้าเมืองนะคะก็จะมีตู้ตรวจคนเข้าเมืองต่างๆนะคะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศที่รถลาวเห็นไหมคะเราจะข้ามไปสวรรค์เขตแต่เรายังไม่ได้ข้ามนะคะเพราะเรา อดเลยมืดไปหน่อย โอเคค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะเดินชมบรรยากาศสะพานนะคะแต่ว่าเดี๋ยวต้องขออนุญาตพี่ตม.ก่อนเดี๋ยวขาเข้าจะเข้ามาไม่ได้นะคะเดี๋ยวขอพี่ตม.ก่อนเนาะพี่ตม.ใจดีอยู่แล้วนะคะให้เราแบบ การเดินรถโดยสารเนาะว่ามีรอบรถอะไรบ้างแล้วแล้วก็เอกสารในการเดินทางต่างๆนะคะว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้างก็เดี๋ยววันนี้ก็ ต้องกลับนะคะไม่ได้ข้ามเสียใจ บ๊ายบายเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะต้องเตรียมความพร้อมให้มากกว่านี้นะคะวันนี้เราแบบว่ามาแบบว่าไม่ได้เตรียมอะไรเนาะนั่นแหละค่ะคิดว่ามาแบบว่าเฮ้ยเราข้ามได้เลยอะไรเงี้ยยังนะคะเราต้องแบบเตรียมเอกสารให้ครบต่างๆนะคะ Thailand Pass Passport ใครมีพาสปอร์ตก็เตรียมพาสปอร์ตมาให้เรียบร้อยนะคะตอนนี้อีฟก็อยู่ที่ด่านนะคะด่าน พรมแดนมุกดาหารนะคะจะข้ามไป สะหวันนะเขตแต่ไม่ได้รถเราไปแล้วทางนู้นบ๊ายบายโอเคนะคะเดี๋ยวสำหรับวันนี้ ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรอยากถามอีฟเพิ่มเติมนะคะก็ คอมเมนต์มาได้นะคะคอมเมนต์ถามอีฟมาได้ที่คอมเมนต์เลยนะคะเดี๋ยวอีฟมาตอบให้นะคะ โอเคเนาะถ้าอย่างนั้นก็ฝากช่องอีฟฟี่ยีนด้วยนะคะฝากกด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปต่างๆเดี๋ยวอีฟจะพาไปเที่ยวที่ต่างๆนะคะว่าจะระทึกใจแค่ไหนนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวอีฟขอลาไปก่อนนะคะเมื่อกี้ตกใจพี่ตม.เรียกนะคะ <laughs> พี่ตม.เรียกมานี่มานี่ก็บอกนะคะบอกว่าแถวนี้คือเอาง่ายๆเนาะนั่นแหละคือเป็นสถานที่ราชการเราก็จะถ่ายมากไม่ได้นะคะก็ส่วนหนึ่งก็เท่านี้นะคะโอเคเนาะสำหรับวันนี้อีฟขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ อดเลย หิวข้าว หิวอยากกินเฝอไม่ได้กินเลยกลับบ้านไปกินก๋วยจั๊บยวนไปกินก๋วยจั๊บที่มุกดาหารอยู่อุบลต่อไปกลับอุบลกันนะคะฝั่งนี้